หาย 27 ปี จอยจามจุรี ฉายา นางร้ายสวยที่สุดในไทย จามจุรีเชิดสม เกิดเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2511 ชื่อเล่นจอย พ่อรับราชการทหารอากาศ ส่งผลให้เธอเติบโตมาในบ้านพักทหาร ชีวิตวัยเยาว์ของเธอเรียบง่ายไม่มีอะไรโดดเด่นทว่าแม้ครอบครัวจะมีพ่อรับราชการเป็นถึงทหารอากาศ แต่ทางครอบครัวกลับสอนให้เธอรู้จักกับการประหยัดอดออมในวัยเด็กและบรรดาพี่ๆ จะช่วยกันทำงานบ้านเพื่อขอคุณแม่ไปดูหนังหรือขอสตางค์ซื้อของที่ต้องการ นอกจากนี้เธอยังร่วมกันทำน้ำเต้าหู้ขายกับพี่น้องตั้งแต่ป.6 ถึงม.4 รวมไปถึงการทำตุ๊กตากระดาษทิชชู่เพื่อขายในช่วงเทศกาลต่างๆอีกด้วย ส่งผลให้คุณจอยสามารถหารายได้เสริมตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กน้อย โดยเธอให้สัมภาษณ์ว่าของชิ้นที่ซื้อมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเป็นครั้งแรกคือนาฬิกาข้อมือ ซื้อในสมัยที่กำลังศึกษาอยู่ช่วงชั้นม.4 เมื่อเติบโตมาเป็นสาวความสวยของเธอเริ่มปรากฏชัดทำให้เธอมีโอกาสทำกิจกรรมของทางโรงเรียน เช่นการเป็นดรัมเมเยอร์ หรือรำนาฏศิลป์ กระทั่งเมื่อเธอจบชั้นม.6 คุณจอยได้เข้าศึกษาต่อด้านพยาบาลที่กรุงเทพ ความสงสารพ่อแม่ทำให้เธอเลือกไม่ศึกษาต่อ แต่กลับตัดสินใจเลือกทำงานหารายได้ ผลงานในวงการบันเทิงชิ้นแรกของเธอคือ จอห์นสัน จากการชักชวนของโมเดลลิ่งซึ่งเป็นเพื่อนกับคุณน้านิรันดร์รัตน์ พ.ศ. 2529 คุณจอยตัดสินใจเข้าร่วมการประกวดนางสาวไทย โดยมีเกศสยามเป็นผู้ส่งเข้าประกวด แต่กลับคว้าน้ำเหลวติดรอบ 60 คนเท่านั้น ทำให้คุณจอยจึงเบนเข็มไปที่ประกวดด้านความงามในลักษณะที่ต้องแต่งกายด้วยชุดไทย ซึ่งเหมาะสมกับความสวยของเธอ โดยเธอมักจะได้รับตำแหน่งขวัญใจช่างภาพ หรือรางวัลรองอันดับหนึ่งอยู่เสมอ หลังจากนั้นเป็นต้นมา จอยจามจุรี เชิดโฉม ก็ปรากฏตัวสร้างสีสันในบทนางร้าย บทร้ายตลก หรือบทร้ายที่มีมาเพื่อสร้างสีสันให้กับละครโทรทัศน์ทุกช่อง อีกทั้งละครที่มีเธอไปรับบทเป็นนางร้ายหลายๆเรื่อง ก็มักจะประสบความสำเร็จ ส่งให้ภาพนางร้ายของเธอถูกตอกย้ำ กระนั้นก็ตามที แม้คุณจอยจะมีภาพลักษณ์นางร้าย มีเสียงเล็กแหลมเป็นเอกลักษณ์โดดเด่น สมบทนางร้าย แต่เพราะความสะสวยน่ารักอ่อนหวานของเธอ ส่งผลให้มีผู้ชมจำนวนมากมหาศาลให้ความรักความเอ็นดู จนกลายเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวขวัญใจชายหนุ่ม ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเห็นภาพเธอในบทนางร้ายก็ตาม ความสะสวยและการวางตัวอันดีท่ามกลางภาพลักษณ์นางร้ายของจามจุรีก็เป็นที่พูดถึงกันอย่างมาก ของเหล่าคนดูและบรรดาสื่อมวลชนบางแห่งที่ยังเคยกล่าวชื่นชม น่าเสียดายที่นางร้ายผู้น่ารักคนนี้ หลังจากคืนแทนเป็นนางร้ายเบอร์หนึ่งเพียงแค่ไม่กี่ปี เธอก็ตัดสินใจแต่งงานและตั้งครรภ์มีครอบครัว โดยได้ทิ้งทวนตำนานความเป็นนางร้ายเอาไว้กับผลงานละครเรื่อง ดาวแต้มดิน ในปีพ.ศ.
2538 ก่อนออกจากวงการโดยไม่รับงานแสดงเรื่องใดๆอีก เพราะต้องการดูแลครอบครัวเต็มที่ แต่ใช่ว่าเธอจะไม่เคยปรากฏตัวต่อหน้าสื่อเลย คุณจอยเคยออกรายการ Star Hunt บอกเล่าชีวิตความเป็นมาของตนเอง อีกทั้งยังเคยเป็นนักแสดงรับเชิญ ในละครนักสู้พันข้าวเหนียว และมีผลงานโฆษณาสินค้าเล็กน้อยใน YouTube แล้วเมื่อไม่นานมานี้ สิเรียม นักแสดงร่วมรุ่นได้ลงรูปที่เธอนัดทานข้าวกับเพื่อนนักแสดงรุ่นเดียวกันลงอินสตาแกรมส่วนตัว หนึ่งในนั้นได้มีคุณจอยคนนี้ร่วมอยู่ด้วย นับว่าเธอยังคงน่ารักสดใสสมวัยเฉกเช่นกับที่เธอเคยเขย่าหัวใจชายหนุ่ม หรือแม้กระทั่งหญิงสาวด้วยกันเอง แม้จะอยู่ในคราบนางร้ายในบทละครแต่ทว่าชีวิตจริงเธอเป็นเพียงแค่หญิงสาวน่ารักธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง